ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ มาอยู่ผม วิทย์ เอฟ เอฟ นะ วันนี้เราห่างหายกันไปนาน เราก็กลับมาเล่นเกม Free Fire เหมือนเดิม ช่วงนี้ติดเรียนนะครับ งานเยอะ อ่า ผมก็อยู่มสองแล้วนะครับ ก็ปิดเทอมนี้ก็ขึ้นมสามแล้ว วันนี้ก็มาโหมดลงแรงนะครับ เข้าเรื่องเลย ก็ผมจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ ก็ฝากมากดติดตามกดไลค์ให้ด้วย มาลงมาเราอยู่ในโหมดลงแรงนะครับ โหมดแรงโซโล่นะครับผม มา เราก็จะมาทำคลิปเพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานงานเยอะนะครับ งานการบ้านเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้ว มาผมก็จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะ เกมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ ดูเหมือนด้านล่างจะมีคน ตาย ตายหนึ่งครับ ก็กลับมาเล่นในโน้ตบุ๊กแบบเก่าครับ เหมือนเดิม ก็เท่ากับหัดใหม่นะครับ ว่าไม่ได้เล่นนาน ก็กำลังอัปเดตเกมเมื่อกี้นี้ เครื่องอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเน็ตมันช้ากว่า Wi-Fi นะครับ โอ้ผมก็เล่นยังไม่ค่อยชิน เพราะว่ากำลังกลับมาเล่น เน็ตมันสองร้อยสามร้อยมันกระตุกเลยครับ ถ้าเน็ตสี่สิบเนี่ยลื่นเลยครับ ปืนอะไรลูกซองคล้ายๆลูกซองปืนอะไร ชิวๆไปครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆนะครับ ทุกคนก็มาดูด้วย เอฟ ซี ผมคนที่ติดตามผมมามาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิป ช่วงนี้ผม ไปโรงเรียนก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับ ช่วงปิดเทอมก็ จะทำคลิป พยายามทำคลิปบ่อยๆก็ ฝากด้วย มา ด้านหน้า มีสไน ด้านนี้ โอ้เดี๋ยวด้านหน้ามีคน มา ลงไปด้านล่างเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดักผมเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมว่ามันน่าจะเห็นผมนะ ช่วยขึ้น โอ้พลาดถาดแล้ว มา ผมได้ยินเสียงเท้ามาจากด้านหลัง เฮ้ยมีคนลัด ไปด้านหลังมา บอดบอดเพราะว่าผม แรงกากนะครับแรงแรงกาก อันนี้ด้านหน้าคนโหด มาแล้วเฮ้ยด้านหลังยิงว่ะ ผมต้องไปก่อน ว่าด้านหลังยิง มา ต้องเล่นฉลาดหน่อยนะครับด้านหลังก็มี โอ้สไน มันดักยิงด้านหลังว่ะ ผมจะเอาด้านนี้ก่อน อืมตึงตึงครับตึง อยู่แรงกลางนี่ครับ ดูเหมือนว่าจะได้เก็บสกา เฮ้ยมันอยู่ด้านข้าง เอื้อเอื้อเอื้อ ลูกซอง เฮ้ยเงียบเงียบเงียบใจเย็นใจเย็น ได้ ผมจะไป เอื้อเรียบร้อยอ่า เอื้อเอื้อ โอเคผมจะตัดไปตอนใหม่เลยนะ เมื่อกี้พลาด